สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะไขข้อสงสัย ตงตงหายเงียบไปไหน เต๋าทีวีพูลเฉลยแล้ว ตงตงหายไปไหนทำไมไม่พูดบ้าง หลังเลิกเบส พระนางรักหวานชื่นได้ปิดฉากลงแล้วสำหรับเบสรักวนีคำสิงห์และตงตงกฤษกรกนกธรซึ่งหลังจากมีกระแสเลิกกันนั้น พ่อของสาวเบสสมรักได้ออกมาเผยพฤติกรรมของตงตงจนมีดราม่าครั้งใหญ่ และสาวเบสก็ยืนยันว่าเลิกกันแล้วเมื่อช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาท่ามกลางหลายคนต่างรอคอยใจจดใจจ่อว่าเมื่อไหร่ฝ่ายชายจะออกมาพูดบ้าง ล่าสุด Big Bear Channel ทางด้านเต๋าทีวีพูลได้เผยในรายการว่าตงตงไม่ออกมาพูดหรอก เขาไม่พูด ช่องไม่ให้พูด ห้ามมาตั้งนานแล้ว ไม่ให้พูด ไม่ให้นักข่าวสัมภาษณ์เรื่องนี้ ห้ามถามเรื่องนี้ให้เงียบ แต่ก็ดูต่อไปค่ะ ดูอนาคตต่อไปของคู่นี้ สักวันหนึ่ง ตงตงก็คงออกมาพูดแหละ เงียบไปตลอดไม่ได้หรอก เก็บสิ่งดีๆไว้ เรื่องราวดีๆไว้นะลูกนะ จำวันแรกที่รักกัน จำสิ่งดีๆให้กันและกัน แล้วเราจะมีความสุขนะลูกนะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ